สวัสดีครับพี่น้องครับจ่านัทลัดเลาะครับผม นี่นะครับพี่น้อง ปลาเขาไปหาใส่เบ็ดไว้ มันเบื่อนี้ครับพี่น้องครับผม <laughs> เมื่อคืนนี้น้ำหาวัดขึ้นครับผม โอ้เข่งแห้งดีอยู่ <laughs> ผมไปค้างไว้หลังบ้านครับพี่น้องมันมาได้ยังไงครับ <laughs> ปลาคอ โอ้ยนี่ปลาคอไงพี่น้องเลย ไปครับผม ไปค้างไว้หมองเก่า <laughs> มาได้ยังไงวะ เมื่อคืนนี่ก็หาครับเมื่อเช้านี่ก็หา โอ้ยกำลังสิไปเฮ็ดงานครับผม นี่ครับ <laughs> ขยอนพอมั้งครับ เอ่อ แต่ แต่ก่อนนี่ผมไม่ได้เอาฟ้า เอาวางก่อน แต่ก่อนนี่ไม่ได้เอาฟ้านี่ใส่ครับผม นี่ครับ แต่ก่อนผมเอากระด้งครับกระด้งงุ้มไว้ นี่กระด้งงุ้มไว้แบบนี้ นี่ครับ แล้วก็เอาอัน เอาเฉียงมาทับไว้ครับ มันเต้นออกจากหูขาดเนี่ยพี่น้องนี่ครับนี่ เต้นหูขาด โอ้ยเสียดายนึกว่าสิเบตัวแล้ว อ่ะเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปแป๊บนึงด้วย
ปลาตรงนี้น้อยเนี่ย
อันนี้ก็ เช้านี้แกงหน่อไม้ส้มครับ แก <laughs> งหน่อไม้ส้ม
แต่ตัวเดียว
แกง ปลาดุกครับผม โอ้ย นึกว่าสิไปกินแล้วปลาข้อตัวนี้ เอาไว้นี่ก่อน
ตรงนี้แหละโอ้ยมันกระโดดแล้
นี่ครับ
ว
ตัวงามครับผม ผมไปหา
ก็มันกระโดด
นี่ครับหาทั่วป้านี่ครับพี่น้องหาทั่วป้าเลย ครับบ่พอ <laughs> โอ้ย นี่ครับ นึกว่าสิไปกินแล้ว โอเคครับผมไปแล้วครับไปทำงานก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กันครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ